กิ๊กกำลังจะถูกหวย180ล้าน
3 3 3 3。
どうもどうもมาพบกับเราสองคนแล้วในช่อง
どうもどうも。KinyuuD。
ชื่อได้นะคะ
はいはい。
เดี๋ยววันนี้กิ๊กกับมิจินะ เราจะมาซื้อหวยญี่ปุ่นเพราะว่ายังไม่ซื้อเลยกำลังจะซื้อ
รวยแล้ว
เพราะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยหวยที่ญี่ปุ่นคือมันมีหลายอย่างมากทุกคนแต่ว่ามันจะมีอยู่เขาเรียกว่าอะไรล็อตซิก
そうだね。うん。Six。
ใช่นั่นเองนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าล็อต6ก็คือเนี่ยโลโก้แบบนี้นั่นเอง จะออกอาทิตย์ละ2ครั้งเลยนะ
ね。
รางวัลใหญ่สุดของล็อตซิกนั่นก็คือ180ล้านบาท180ล้านบาท180ล้านทุกคน มันก็เป็นความหวังของเราตอนนี้เพราะว่าโควิดเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีแบบนี้ เราก็อาจจะเหลือหนทางสุดท้ายนั่นก็คือหวยนั่นเอง
ね。
วันนี้เราก็จะมาซื้อหวย เรามาถึงแล้วมาถึงร้านจอดรถแล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าหวยที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นยังไง คือกิ๊กกับมิจิเราก็ไม่เคยซื้อหวยญี่ปุ่นนะ
อธิบายวิธีซื้อด้วย
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปซื้อให้ดูแล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้เผื่อใครแบบมาญี่ปุ่นแล้วแบบอยากแบบเสี่ยงโชคสักหน่อยเวลามาเที่ยวญี่ปุ่นต้องใช้เงินเยอะ อาจจะแบบอยากหาเงินเที่ยวอะไรเงี้ยนะ แต่ว่า180ล้านครั้งนี้ต้องเป็นของกิ๊กอย่างแน่นอน โอเค ไปซื้อหวยก่อนเลย
いいよ。
นี่ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ซื้อหวยเรียบร้อยแล้ว
はいよ。
นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้คือร้านหวยของญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ จะมีอยู่ทั่วไปเลยไม่ใช่เนาะ
ね、どこでもあります。
ใช่อยู่ในเมืองชินจูกุโอซาก้านาโกย่าฮอกไกโดอะไรมีหมดนั่นเองทุกคน โอเคไม่ให้เป็นการเสียเวลาในนี้
Okay.
เงินรอเราอยู่180ล้าน <laughs> ตั้งใจมาเอามากนะไปเอาไปซื้อก่อน นี่ทุกคนลอตเตอรี่นั่นเองนะคะลอตซิกหน้าตาเป็นแบบนี้เขาจะวางไว้แบบนี้เลยนะ วันนี้เราจะเอาโลโต6นั่นเองนะคะ นี่ค่ะทุกคนอันนี้คือโลโตซิกเห็นไหมเขาก็จะเขียน6ไว้อย่างนี้นะ ก็คือเราก็สามารถที่จะไปหยิบตรงที่ร้านหวยได้เลยแล้ววิธีง่ายมากทุกคน ตรงนี้เนี่ยจะมีเลข1ถึง43 คราวนี้เนี่ยเราก็เลือกมา6หมายเลขจะ1 2 3 4 5 6 ก็ได้1 8 9 13 15 40 32 อะไรอย่างเงี้ย
ね。好きな番号を選んで。
ใช่ก็ได้ แต่ว่าจะต้องอยู่ใน1ถึง43 นั่นเอง พอเราเลือกปุ๊บเลือกมา6หมายเลขใช่ป่ะ ตรงหน้าร้านเนี่ยจริงๆเขาจะมีแบบปากกา มีดินสออะไรเงี้ยเราก็ขีดตรงเลขนั้น ขีดขีดขีดอย่างเงี้ยนะ ตรงเลขนั้น
Okay.
แค่นั้นเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาไปยื่นนั่นเอง อันนี้คือวิธีการแบบง่ายๆเลย
ね。
แล้วก็หวยเนี่ยจะอยู่ที่200เยนประมาณ60บาท
うん。
นะต่อ1ชุด แล้วสังเกตได้มันจะมี A B C D E ก็คือถ้าซื้อชุดเดียวก็กาที่ช่อง A ถ้าซื้อ2ชุดก็กาที่ช่อง B นั่นแหละแต่ว่าแผ่นหนึ่งจะแม็กอยู่ที่5ชุดใช่ป่ะ
Okay.
ก็เต็มที่ก็คือ1,000เยนไม่เกินนี้300บาท ไม่เกินนี้ แต่ครั้งนี้เนี่ยเราจะซื้อ2ชุดเพราะเราคิดว่าคนดวงดีอย่างเรา ถ้ามันจะใช่ยังไงมันก็ใช่นะ เห็นไหมมั่นใจไหม180ล้านจะเป็นของเราโอเค เดี๋ยวไปเลือกก่อน8หมายเลขยังไม่บอกเดี๋ยวไปดูตอนเฉลยเดี๋ยวไปดูก่อน6หมายเลขไปเดี๋ยวไปซื้อกัน มาทุกคนเดี๋ยวเรากำลังจะไปซื้อหวย ต้องไหว้ก่อนไหม お願いします。ありがとうございます。当たりますように、当たるように、当たる180ล้าน ได้มาแล้วทุกคนง่ายมาก ไอ้ที่เขียนไปเมื่อกี้นี่ อันนี้คือ2ชุด แล้วก็เดินมา มันใบละ200เยนใช่ป่ะ ก็มา400เยนซื้อ2ชุดอะเนาะ แล้วเขาก็จะ ให้ใบแบบเนี้ยมา นี่คือหวยของเรานะ หวยออกวันนี้
Okay.
เดี๋ยวเราต้องรับเงินวันนี้เลยนะมิจิเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเจอกันตอนหวยออก ไปดูกันว่าเลขที่เรานี้ จะออกจริงๆหรือเปล่า โอเคทุกคน
はいよー。
ตอนนี้เราก็กลับมาบ้านเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาตรวจหวย ของเรา คือก่อนอื่นเลยเนี่ยไอ้ที่มันมีคลิปนี้ได้นะ คือเมื่อคืนไอ้กิ๊กฝันไง ก็เลยเห็นเลขมา ก็เลยแบบ อ๋อ ดูเหมือนดูทรงว่างานนี้แหละ งวดนี้แหละจะได้ตังค์แล้ว
ดีใจ รวยแล้ว
แต่ต้องบอกยังไม่ตรวจเลย รวยแล้ว แต่ต้องได้ คลิปนี้ก็ต้องได้ แต่ครั้งนี้ทุกคน คือต้องบอกก่อนว่า โลโต6เนี่ยนะ โลโตซิกเนี่ยนะ เขาจะออกอาทิตย์ละ2ครั้งญี่ปุ่นจะออกทุกวันอะไรมิจิ
วันจันทร์กับวันพฤหัส
ออกทุกวันจันทร์กับวันพฤหัส เพราะฉะนั้นเนี่ยลุ้นได้ทุกอาทิตย์เลย และลุ้นได้บ่อยเหมือนกับ3วันออกทีอะไรเงี้ย
นี่
ดีมาก
Okay.
โอเค ไม่ให้เป็นการเสียเวลา เมื่อกลางวันเราซื้อมาทั้งหมด2ชุดใช่ป่ะ เดี๋ยวให้มิจิเนี่ย
อืม
ดูเลข คือกิ๊กยังไม่รู้นะ ว่ามันออกเลขอะไร
はいよ。
เดี๋ยวให้มิจิเนี่ยดูเลข คือญี่ปุ่นลอสซิกเนี่ยเขาจะออกมาแค่6เลขแล้วเหมือนมีโบนัสอีกเลขหนึ่งนะ
อืม
แค่นั้นเลย เราก็แค่ตรวจว่าไอ้ที่เลขที่เขาออกมาเนี่ยกับของเราเนี่ยมันตรงกันไหม แค่นั้นแหละแต่ถ้าตรงกัน6ตัวเป๊ะปุ๊บ
Okay.
นี่
ก็ได้ไปเลยทั้งหมด180ล้านบาท180ล้านบาทโอ้
สาธุขอบคุณครับ
อยากได้มาก
この番号ね。
ยังไม่เห็นปะเนี่ย เดี๋ยวกิ๊กก็จะบอกหมายเลขมิจิ แล้วให้มิจิเขาเช็คให้ว่าหมายเลขที่กิ๊กบอกเนี่ย
นี่
มีหรือเปล่าเอางี้ดีกว่าเนาะ
ไอ้โย
เริ่มจาก หมายเลขแรก
อืม
02มีไม่มี ก็จะรู้ไปแล้วโอ้
ยังไม่บอก
ยังไม่บอก แล้วคุณจะรู้ไหมกูถูกไหม
ไอ้
13มีไหมเนี่ย
ยังไม่บอกยังไม่บอกยังไม่บอก
ทำไมไม่บอก บอกดิ
ทำไมอ่ะ
15
15
อย่างนี้หน้าอย่างนี้ไม่มีแน่เลย ดูหน้าอย่างนี้ไม่มีแน่เลย มันมีกี่ตัวเลยมันนี่ไม่บอก25
25
มีเหรอ
マジ
มีเหรอ นี่ได้ตังค์ไหมเนี่ย
ยังไม่บอกยังไม่บอก
ได้ตังค์หรือยัง
ยังไม่บอกยังไม่บอก
ยังไม่บอกอีก
ยัง
เหลืออีก2เลข เหลืออีก2เลข27
27
มี ดูนานไม่มีครับเก่งอย่างเงี้ย มันมีไม่กี่เลข ใช่ไหมเนี่ย
เร็ว
สุดท้าย29
29
โอ้
โอ้โห
อะไร
ไม่ได้ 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 สองตัวだけ
ถูกแค่เลขอะไร
02กับ29
02กับ29ถูก2ตัวเลขนี้ได้ตังค์ไหม
อืม
ไม่ได้
แค่สองอันไม่ได้
สองอันไม่ได้
ไม่ได้
โอเคงั้นเปลี่ยนใหม่ดีกว่าอย่างเงี้ยแม่พอกิ๊กบอกมิจิไม่มันก็อย่างเงี้ยเราก็ลุ้นว่ะ
อืม
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นมิจิบอกกิ๊กมันดีกว่าเพราะกิ๊กยังไม่รู้หมายเลขของมิจิเลยนะ
ไอ้โย02
02มีเหรอ
02
มีจริงไหมเนี่ย
อืม
โอ้ เอาแล้ว
ไอ้โย
เฮ้ย
08 08
จริงไหมเนี่ย
จริงสิ
นี่ถูกถ้าได้สองเลขนี้ได้ตังค์ยัง
ยัง
โอ้อยาก
ยัง
พี่ก็อยากได้เร็ว
29
โอ้
これさっき言ったね。
29เมื่อกี้ก็มีนะโอ้ นี่ถ้าถูกสามเลขนี้ได้ตังค์ยัง
ยัง
อุ้ยยังไม่ได้เหรอ
ยัง
โอ้โหนึกว่ากูได้ตังค์แล้ว
はい、次。
โอเค
31 31
31
31
เอ๊ะ
เอ๊ะคืออะไร
เอ๊ะ
อะไร32 32
โอ้
あれ
ทุกคน กิ๊กกำลังจะถูกหวย180ล้าน สุดท้าย
สุดท้าย
โอ้
อันที่หก33 33
อย่าไป ทุกคน
マジ
ไม่ถูก
ทำไมอ่ะ
ไม่ถูกเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่โดนเลย ไม่มีอะไร
มีโบนัสนะอีกหนึ่งตัว
เอ๊ะมีโบนัสหนึ่งตัวหมายเลขอะไร
โบนัส โบนัส16
16โห ไม่มี
ทำไมอ่ะ
ไม่มี
なんで当たってないの？
ไม่มีอะไรเลย02ก็ไม่มีแล้ว02ก็ไปอันแรกไปแล้วก็ไม่ถูก29มี29มี19
ていうか、一個も合ってないじゃん。
ไม่ถูกเลยสักเลข คนอะไรจะไม่ถูกหวยได้ขนาดนี้เนาะตัวหนึ่งก็ไม่ถูกทุกคนเลยไม่ได้เลยจริงๆโอเคนะคะทุกคนก็
ช่วยไม่ได้นะ
หวยญี่ปุ่นก็สำหรับกิ๊กเล่นง่ายมากเลยนะแต่มันสนุกตรงที่ว่าเราสามารถเลือกเลขเองได้
そうそうそう。
Okay.
ก็แบบโอเคมากแต่จริงๆถ้าจะโอเคกว่านี้ถ้ากิ๊กถูก
そう。うーん。
ส่วนคอหวยทั้งหลายไม่ว่าจะหวยไทยหวยญี่ปุ่นอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนั่นเอง
ねえ。
สำหรับคลิปนี้วิธีการเล่นหวยของกิ๊กที่ ไม่ได้เลย ไม่ถูกเลยตัวเดียวก็ไม่ถูก ขอปิดไว้เท่านี้ ยังไงถ้าไม่ถูกหวยก็ขอกำลังใจทุกคนกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe เราด้วย
はい。
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า เดี๋ยวงวดหน้าค่อยไปซื้อใหม่ บ๊ายบาย
バイバイ。